สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอภรัตน์ กสิมซะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนัจมีปอหรา
และดิฉันชื่อเด็กหญิงรัตยาเรมหลีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง
วันนี้พวกเราออกมาแสดงไซโชว์ในชุดการทดลองที่มีชื่อว่า
ทำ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 
แก้วน้ำมหัศจรรย์นั่นเองค่ะ
ขอเชิญทุกท่านพับกบ
เอ้ย
พบกับ
เอ้ย
ถูกแล้ว งั้นขอเชิญทุกท่านพบกับการทดลองได้เลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ หนึ่ง ถ้วยหรือภาชนะ สอง แก้วน้ำ สาม น้ำเปล่า และ สี่ กระดาษแข็งค่ะ
วิธีทำในการทดลองนะคะ หนึ่ง เทน้ำใส่ในแก้ว สอง นำกระดาษมาปิด และค่อยๆเทค่ะ สังเกตผลการทดลองนะคะ
และสรุปผลการทดลองได้ว่า เมื่อเรานำกระดาษแข็งมาปิดไว้ที่ปากแก้วแล้ว เมื่อเราคว่ำแก้วลงแล้ว น้ำก็จะไม่ไหลออกมา เพราะแรงดันอากาศที่อยู่ด้านนอก มากกว่าแรงดันอากาศที่อยู่ภายในแก้วค่ะ จากหลักการวิทยาศาสตร์บอกไว้ว่า เนื่องจากแรงดันอากาศมีแรงดันอยู่ทุกทิศทาง แม้ว่าน้ำและอากาศภายในแก้วจะมีแรงดันอยู่ แต่อากาศแต่แรงดันภายนอกแก้วก็มีมีแรงดันมากกว่าค่ะทำให้น้ำที่อยู่ภายในแก้วไม่ไหลออกมาจากจากปากแก้วที่มีกระดาษปิดอยู่ แต่ถ้าหากน้ำเปียกชุ่มกระดาษ และมีอากาศเข้าไปในแก้ว น้ำก็จะไหลออกมาจากแก้วจนหมดค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ